กองกำลังผาเมืองจัดเฮลิคอปเตอร์ร่วมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน เมื่อบ่ายวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดปฏิบัติการบินทหารบก กองกำลังผาเมือง จัดเฮลิคอปเตอร์ทหารแบบเบล สองหนึ่งสอง สนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน เพศชายอายุ หกสิบเก้า ปี มีเส้นเลือดในสมองแตก ต้องรับการผ่าตัดเร่งด่วนจากโรงพยาบาลศรีสังวาลย์ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยปัจจุบันผู้ป่วยมีอาการปลอดภัย ส่งศักดิ์ พรมเอี่ยม สุพัฒน์ มหาวัน ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน